สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่เพชรยนต์นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่ยืนอยู่ที่โกดังด้านหลังเลยนะคะ เป็นที่รถเข้าใหม่นะคะ อันนี้นะคะคือสภาพรถเข้าใหม่ทุกคันเลยนะคะ ที่รอการปรับสภาพนะคะ รถของเรานะคะเข้ามาสภาพสมบูรณ์เกือบ 100% เลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ดูเลยนะคะว่าสภาพแต่ละคันนะคะสวยๆขนาดไหนนะคะ สาวกอันติสนะคะรอเลยนะคะคันนี้นะคะโตโยต้าอันติสนะคะ 1.6G นะคะ เดี๋ยวรอเลยนะคะรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเอมมี่จะมารีวิวนะคะ Honda Jazz นะคะปี 2017 นะคะคันนี้นะคะสวยๆเลยคุณพี่ขา Honda Jazz GK ปี 17 นะคะราคา 400,000 กลางๆ 459,000 บาทนะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับ Toyota Fortuner นะคะตัว TRD 2.8 นะคะเครื่อง 2.8 TRD Black Top นะคะตัวท็อปสุดเลยของ Fortuner นะคะป้ายแดงนะคะขายอยู่ที่ 1,800,000 กว่าบาทเกือบ 1,900,000 เลยนะคะของเราขายอยู่ที่ 1,450,000 บาทเท่านั้นเองนะคะถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนเลยคุณพี่นะคะ Fortuner หน้าแชมป์เราก็มีนะคะ Fortuner หน้าแชมป์เราก็เข้ามาแล้วนะคะหลายคันเลยนะคะสีน้ำตาลนะคะสีบรอนซ์เงินนะคะ Toyota Altis นะคะ 1.8e นะคะปี 2017 นะคะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะคันนี้มาพร้อมล้อแม็ก สวยๆเลยคันนี้นะคะดูสวยๆเลยคุณพี่ขานะคะ Fortuner นะคะ Fortuner นะคะคันนี้เป็นปี 2015.2016 นะคะ 2.4 ตัว V นะคะสีเทานะคะคันนี้นะคะสวยจริงๆนะคะสีเทานานๆจะหาเข้ามาทีนะคะคันนี้นะคะราคา 899,000 บาทนะคะ Fortuner ปี 2015.2016 นะคะ CRV นะคะเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะคะใครที่กำลังรอ CRV อยู่นะคะคันนี้นะคะราคาน่าจะ 400,000 กว่าๆนะคะเดี๋ยวรอเลยนะคะคุณลูกค้าขา รถเข้าใหม่ของเรานะคะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ ยาริสนะคะปี 2017 นะคะก็เข้ามาแล้วนิสสันมาร์ชนะคะปี 2018 สีแดงสวยๆอย่างนี้ก็มีเข้ามาแล้วใครที่กำลังรออยู่นะคะติดตามชมได้เลยนะคะหรือคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะว่าอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้แบบแจ่มแจ้งเลยนะคะ อเวนซ่านะคะโฉม Minor Change นะคะปี 2019.2020 นะคะคันนี้บอกเลยนะคะว่ารถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะคะ7ที่นั่งที่กำลังฮิตกันเลยนะคะอเวนซ่าตัวท็อปนะคะคันนี้นะคะโฉมปัจจุบันเลยนะคะไฟตา2ชั้นอย่างนี้โฉบเฉี่ยวสุดๆนะคะอเวนซ่าโฉมเก่านะคะเหมาะสำหรับลูกค้าที่งบน้อยนะคะอยากผ่อนน้อยๆนะคะเราก็มีให้นะคะ7ที่นั่งเหมือนกันนะคะ สวยๆเลยคุณพี่ขานะ เป็นยังไงคะคุณลูกค้านะคะใครอยากดูรถคันไหนรุ่นไหนนะคะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะเดี๋ยวเอมมี่จะมารีวิวให้ทีละคันอย่างละเอียดละเอียดเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยคุณพี่ขานะคะ เข้ามาสภาพพร้อมขับได้เลย 100%นะคะ รอการชงปรับสภาพนะคะทำสปาฆ่าเชื้อเบาะอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเสร็จสมบูรณ์ 100%แล้วนะคะ อยากดูคันไหนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้นะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ 0967252736 นะคะ เบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอมมี่ทิ้งเบอร์นะคะ กับไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และคลิปดีๆที่จะไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ